สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเนตรใน To Kick Life Learn at Home ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเนตรก็มีทั้งสาระและความสนุกสนานมาฝากอีกเช่นเคย และก่อนที่เราจะไปถึงความสนุกสนาน เอ๊ะเมื่อครั้งที่แล้ว คุณครูเนตรพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เขาคืออะไรคะ อะไรนะคะ ตอบดังๆเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากค่ะเด็กๆ เขาก็คือเจ้าสิ่งนี้เอง เครื่องอะไรเอ่ย เครื่องปรินเตอร์นั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลย ไหนที่บ้านใครมีเครื่องปรินเตอร์ บอกครูเนตรหน่อยสิ โอ้โห มีกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ และเด็กๆค่ะ เครื่องปรินเตอร์เนี่ยเด็กๆไปกดเล่นได้ไหมคะ ได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขานะใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราไปกดเล่นเนี่ยอาจจะเกิดไฟช็อตได้นั่นเองค่ะ และเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเจ้าเครื่องปรินเตอร์หรือเครื่องพิมพ์เนี่ยเขามีขั้นตอนในการทำงานกี่ขั้นตอนเอ่ย กี่ขั้นตอนนะคะ ใช่แล้วค่ะ สี่ขั้นตอนค่ะ ก็คือต้องใส่กระดาษ ไปเลือกคำสั่งพิมพ์ที่คอมพิวเตอร์ และก็รอให้เจ้าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยฉีดหมึกลงบนกระดาษ พอฉีดหมึกครบเสร็จตามภาพที่เรากำหนด เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นภาพหรือข้อความตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเด็กๆ เอ๊ะคุณครูเนตรจะไม่ได้พาเด็กๆไปเจอเจ้าเครื่องปรินเตอร์แล้วนะ คุณครูเนตรจะพาเด็กๆไปรู้จักกับโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรม เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณครูเนตรเคยพาเด็กๆไปดับเบิลคลิกเปิดเจ้าไอคอนโปรแกรมนี้ อยากรู้ไหมคะ ถ้าคนไหนอยากรู้เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอเจ้าโปรแกรมนี้กันอีกในนิทานของเรา และเราจะไปดูกันซิว่าแม่มดน้อยมาลีเนี่ยจะสามารถนำไม้กายสิทธิ์กลับคืนมาได้หรือเปล่า เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้เสนอตอน Paint ความเดิมตอนที่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาลีนะคะ มาลีต้องเดินทางไปยังเมืองเจ้าหิมะ เพื่อไปเอาไม้กายสิทธิ์คืนจากดอกเตอร์ดีมอน ไปคนเดียวมันอันตรายมากนะ
ให้พวกเราไปด้วยนะ พวกเราจะช่วยมาลี เอาไม้กายสิทธิ์กลับคืนมาเอง
พวกเจ้าจงเดินทางข้ามฟ้าด้วยราชอากาศยานโดรนของข้าเสบัดนี้เถิด เมื่อไปถึงเมืองเจ้าหิมะแล้ว ให้ทานเยลลี่คนละชิ้นเข้าใจไหม
มามามาเรามากินเยลลี่ที่เจ้าชายอบอบให้เรามากันเถอะ ไม้กวาดก็มีทำไมไม่ยอมทำความสะอาดกันนะ เราจะเอาไม้กายสิทธิ์กลับคืนมายังไงกันดีล่ะครับพี่คลิก
พี่คลิกมีแผนครับ
อย่านะ อย่าเอาผักให้ผมกินเลย ผมไม่อยากกินผักครับ
นั่นใครนะ่ะ หนูมาลีเธอออกมาจากอีบุ๊กได้ยังไงเนี่ย
เอาไม้กายสิทธิ์ของหนูคืนมานะ
<laughs> ออกมาได้เดี๋ยวก็เสกให้กลับเข้าไปในอีบุ๊กใหม่ก็ได้ไม่ยาก โอมจงกลับเข้าไปในอีบุ๊กณบัดนี้ อ้าว ทำไมเสกไม่ได้ไม่เข้าใจ เฮ้ยนี่มันไม้กวาดเป็นไปได้ยังไง
เมื่อกี้ตอนด็อกเตอร์ดีมอนหลับแทนถือโอกาสสลับไม้กายสิทธิ์กับไม้กวาดไปแล้ว ฮ่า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 
ปะโถเฮ้ยเจ็บใจเฮ้ย เอาคืนมานะ เฮ้ยเฮ้ย
โอมเพียง ไอโย เย้ สุดยอดเลย ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ช่วยเหลือ มาลีตั้งใจว่า ต่อจากนี้จะไม่เล่นแต่เกมอย่างเดียวอีกแล้วแต่จะใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีไว้เพื่อเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ยังมีโปรแกรมที่สนุกสนุกและมีประโยชน์อีกมากมายเช่นโปรแกรม Paint ยังไงล่ะครับ
เอ๊ะโปรแกรม Paint เหรอคะมาลีไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับวาดภาพและระบายสีในคอมพิวเตอร์มีสัญลักษณ์เป็นรูปจานสีกับพู่กัน เราสามารถดับเบิลคลิกที่ไอคอนเพื่อเปิดโปรแกรม และใช้เครื่องมือต่างๆวาดรูปหรือระบายสีได้ตามความต้องการนะครับ น้องๆครับ เราต้องดับเบิลคลิกที่ไอคอนรูปอะไรจึงจะเปิดโปรแกรม Paint ได้ครับ ถูกต้องนะครับต้องดับเบิลคลิกที่ไอคอนรูปจานสีกับพู่กันนั่นเองครับ
ต่อไปนี้มาลีจะฝึกวาดรูปให้สวยๆด้วยโปรแกรม Paint แล้วจะส่งมาให้ทุกคนดูเยอะๆเลยนะคะ แล้วหลังจากเนี้ยมาลีจะไปที่ไหนต่อล่ะครับ มาลีจะกลับอาณาจักรคริสตัลบ้านของมาลีค่ะ อืม ไว้ว่างๆพวกเราจะไปเยี่ยมที่บ้านนะ จริงล่ะคะ สัญญานะเพื่อนๆ เราสัญญา งั้นมาลีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บายบายบาย แล้วโลกแห่งนิทานก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ขอบคุณนะ เหล่าผู้กล้าทั้งหลาย
เป็นยังไงคะเด็กๆ ในนิทานของคุณครูเนตรจบไปแล้วกับตอนที่ชื่อว่า Paint นั่นเองค่ะ และในนิทานค่ะเด็กๆ แม่มดน้อยมาลีได้ไม้กายสิทธิ์กลับคืนมาหรือยังคะ ได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหมคะ สามารถจัดการกับเจ้าดอกเตอร์ดีมอนได้ด้วย และโลกนิทานก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งนั่นเอง แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ค่ะเด็กๆ แม่มดน้อยมาลีของเราบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ใช้คอมพิวเตอร์นานเกินไปจะไม่เล่นแต่เกมแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะคะไม่ได้มีแค่เกมอย่างเดียวนะ เขายังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลย เช่นการฟังเพลงดูหนังดูการ์ตูนได้ด้วย รวมถึงคอมพิวเตอร์ของเรายังสามารถวาดรูปและระบายสีได้ด้วยกับโปรแกรมโปรแกรมนี้ค่ะ ใครจำได้บ้างคะว่าเขาคือโปรแกรมอะไรคะ โปรแกรมอะไรนะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากค่ะ เขาก็คือโปรแกรม Paint นั่นเอง สัญลักษณ์ของเจ้าโปรแกรม Paint มีอะไรบ้างคะเด็กๆ อะไรนะคะ อ๋อ ใช่ค่ะเด็กๆ เขาก็มีพู่กันแล้วก็จานสีนั่นเองค่ะ คือสัญลักษณ์ของเจ้าโปรแกรม Paint เอ๊ะ ถ้าคุณครูเนตรอยากเปิดโปรแกรม Paint ค่ะเด็กๆ จะต้องเปิดยังไงคะ ที่ไอคอนบนจอภาพ ทำยังไงคะเด็กๆ คุณครูเนตรเคยบอกเด็กๆไปแล้วนะ ต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องจับใช้เมาส์ใช่ไหมคะ เลื่อนเมาส์ไปหาไอคอนโปรแกรม Paint แล้วก็ทำการดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกช้าๆหรือเปล่า คลิก คลิก นี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องคลิกเร็วๆ ดับเบิลคลิกเร็วๆแบบนี้ คลิกคลิก คลิกคลิก แบบนี้ก็สามารถเปิดเจ้าโปรแกรม Paint ได้แล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วโปรแกรม Paint ของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างคะ ทำอะไรได้บ้างนะ ไปซื้อข้าว เอ้ย ไม่ใช่ ไปซื้อผัก ไม่ใช่ค่ะ สามารถวาดรูปและระบายสีได้นะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคนไหนอยากใช้โปรแกรม Paint วาดรูประบายสีบ้างคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆไปเปิดโปรแกรม Paint และเราก็จะมาลองวาดรูปในโปรแกรม Paint กัน เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าคนไหนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เราจะมาเปิดโปรแกรม Paint กัน เด็กๆ เจอไอคอนของโปรแกรม Paint หรือยังคะ เจอหรือยัง เจอแล้วเด็กๆ ก็ดับเบิลคลิกเปิดได้เลยนะคะ นี่เลย คือไอคอนของโปรแกรม Paint จะมีจานสีแล้วก็พู่กันแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรม Paint พร้อมกันนะคะ โดยการดับเบิลคลิกพร้อมกันค่ะ เอ้าเอ้าคลิกคลิกนะคะ เปิดมาแล้วค่ะเด็กๆ นี่เลยนะคะ คือหน้าตาของโปรแกรม Paint นะคะ เขามีส่วนประกอบหลายส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนสุดค่ะ เขาเรียกว่า title bar หรือแถบชื่อเรื่องนะคะ ต่อมาค่ะ เขาคือ menu bar นะคะ หรือแถบเมนูต่างๆ และต่อมาค่ะ ที่มีเยอะเลยค่ะเด็กๆคะ ทั้งสี ทั้งรูปทรงต่างๆ เขาเรียกว่า toolbar หรือแถบเครื่องมือนะคะ และพื้นที่สีขาวตรงนี้ค่ะ มีไว้สำหรับให้เด็กๆนะคะ มาวาดรูปแล้วก็ระบายสีกันนะคะ และวันนี้ค่ะ คุณครูเนตรมีเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือค่ะ มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกัน เครื่องมือนั้นชื่อว่า shape ค่ะ เด็กๆพูดตามค่ะ shape อีกรอบนึงค่ะ shape นะคะ ก็คือรูปทรงต่างๆนะคะ หรือรูปร่างอัตโนมัติที่โปรแกรมมีให้เรานะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะเด็กๆ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาคือรูปร่างอัตโนมัติหรือว่า shape นั่นเองค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ แค่เอาเมาส์นะคะ ไปคลิกรูปที่เราต้องการค่ะ คุณครูเนี่ยขออนุญาตเลือกวงกลมนะคะ และวิธีการวาดรูปนะคะ ใช้เมาส์ค่ะ คลิกลากปล่อย คุณครูเนี่ยเชื่อว่าเด็กๆอนุบาลสอง คลิกลากปล่อยกันได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เด็กดูนะคะ วิธีการก็คือคลิกลากปล่อยนะคะ คลิกจากซ้ายมาขวา หรือคลิกลากปล่อยจากบนลงล่างก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นวงรี คลิกลากปล่อย นี่ คลิกลากปล่อยแนวนอน คลิกลากปล่อย นี่นะคะ เด็กๆแค่นี้เองนะคะ เด็กๆสามารถใช้รูปทรงต่างๆ สร้างสรรค์เป็นผลงานของเราได้นะคะ แต่ว่าให้เด็กนะคะ วาดไปแล้วปุ๊บ ไม่ชอบ ไม่ถูกใจ เด็กสามารถลบได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ยางลบค่ะ และคุณครูเนตรมีปุ่มหนึ่งปุ่มค่ะ มาแนะนำก็คือปุ่มนี้เลยค่ะเด็กๆ นี่เลย ปุ่มนี้ค่ะเด็กๆ เขาชื่อว่าปุ่ม undo ค่ะ เด็กๆพูดตามค่ะ undo อีกรอบนึงค่ะ undo นะคะ เอาไว้ย้อนกลับนั่นเอง ดูนะคะเด็กๆ พอคุณเนตรคลิกปุ่ม undo เกิดอะไรขึ้น undo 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 เห็นไหมคะ หายไปหมดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาใช้ยางลบๆนะคะ คุณครูเนตรขอลองวาดใหม่อีกสักหนึ่งรูปเนาะ ขอวาด ขอเลือกเป็นรูปดาวนะคะ คุณเนตรคลิกลากปล่อยเป็นรูปดาวแบบนี้ แต่ว่าเป็นดาวสีดำแบบนี้สวยไหมคะ ไม่สวยเลยคุณเนตรขออนุญาตใส่สีให้ดาว เอ๊จะใส่สีต้องไปเลือกตรงไหนคะเด็กเด็กรู้ไหมคะ ถ้าเด็กไม่รู้นะคะคุณเนตรจะบอกให้ค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีการใส่สีกับรูปภาพค่ะ เราจะมาที่เครื่องมือที่ชื่อว่าถังเทสีค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เด็กก็มาคลิกถังสีค่ะ แล้วก็มาเลือกที่แถบสีที่เราต้องการ คุณเนตรขอเลือกสีเหลืองค่ะ คลิกสีเหลือง แล้วก็ นำถังสีค่ะ มาคลิกเทที่รูปภาพแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ก็จะได้รูปดาวที่เรา วาดแล้ว แล้วก็มีสีสันสวยงามนะคะ เด็กๆสามารถไปทดลองวาดรูปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้าค่ะ เราจะมาวาดรูปอะไร ติดตามชมกันค่ะเด็กๆ คุณครูเนตรนะคะ มีหนึ่งเว็บไซต์นะคะ มาแนะนำให้เด็กๆนำไปใช้ในการวาดรูปและระบายสีได้ กรณีที่เด็กๆคนไหนไม่มีโปรแกรม Paint นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้หรือโปรแกรมนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งในโทรศัพท์ iPad แท็บเล็ต และก็คอมพิวเตอร์ค่ะ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า autodraw dot com นะคะ เพียงเด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วพิมพ์คำค้นหาว่า AutoDraw ก็จะเจอค่ะ เว็บไซต์แรกเลยค่ะ autodraw dot com เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะคือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไปที่คำว่า start drawing ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ autodraw dot com นะคะ จะมีพื้นที่ในการวาดรูปเหมือนกับโปรแกรม Paint เลยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ให้เด็กๆสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ ดินสอวาดภาพแบบอัตโนมัติ พอเด็กๆวาดปุ๊บนะคะ เขาก็จะมี ตัวอย่างภาพให้เด็กๆเลือกสามารถนำมาใช้ได้นะคะ อย่างคุณเนตวาดเป็นลายเส้นแบบนี้ สามารถเลือกเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เขา ที่มี ตัวอย่างหรือมีลายเส้นคล้ายๆกับที่เราวาดนะคะ หรือเด็กๆจะวาดเองโดยใช้ดินสอนะคะ วาดเองก็ได้เห็นไหมคะเด็กๆ หรือจะสามารถพิมพ์ชื่อใส่ลงไปก็ได้นะคะ พิมพ์ชื่อพิมพ์ตัวเลขใส่ลงไปก็ได้นะคะ นี่เลย เห็นไหมคะคุณครูเนตรพิมพ์ชื่อครูเนตรนะคะ และยังสามารถ ขยับได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต่อมาค่ะ อันนี้เลยค่ะ เครื่องมือ fill นะคะ ใช้ทำอะไร ใช้ในการ เทสีที่รูปภาพของเรา คุณครูเนตรสาธิตให้เด็กๆดูก่อนนะ และอันนี้ค่ะ เครื่องมือ shape นะคะ ซึ่ง shape เนี่ยคุณครูเนตรสาธิตให้ดูในโปรแกรม Paint แล้วนะคะ แต่ว่า shape ในโปรแกรม AutoDraw เนี่ย เขาจะมีให้เราแค่สามรูปทรงนะคะ วิธีการใช้งานก็เหมือนกัน ก็คือการใช้เมาส์คลิกลากปล่อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องมือปุ่มซูมนะคะ ซูมขยายที่รูปภาพได้ด้วย และปุ่มนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ วาดผิดหรือต้องการวาดรูปใหม่ก็สามารถใช้ปุ่มนี้ได้ค่ะ เขาชื่อว่าปุ่ม undo นะคะ หรือปุ่มย้อนกลับนั่นเอง แค่นี้เองค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เรายังสามารถบันทึกรูปที่เราวาดไว้ใน อุปกรณ์ของเราไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือไว้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ โดยมาที่มุมซ้ายนะคะที่เป็นขีดสามขีดค่ะ แล้วก็คลิกที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ แค่นี้ค่ะ รูปของเราก็จะถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ถ้าใครนะคะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็มาที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้ว กดค้างที่หน้าจอ แล้วกดบันทึกรูปไว้ในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ คุณครูเนตรนะคะ ก็จะมาสาธิตการวาดรูปโดยใช้รูปทรงต่างๆกันค่ะเด็กๆ
วันนี้เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Paint ใช่ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะว่าหน้าตาของโปรแกรม Paint เนี่ยเขาเป็นยังไง ไอคอนโปรแกรมเขาเป็นยังไง เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้คุณครูเนตรก็เลยเตรียมภารกิจมาหนึ่งภารกิจค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้ค่ะ หน้าที่ หกสิบเก้า ภารกิจมีอยู่ว่าให้น้องๆค่ะลากเส้นตามรอยประเพื่อพาพี่แทนไปหาไอคอนของโปรแกรม Paint เอเด็กๆดูสิคะว่าหน้าตาของไอคอนของโปรแกรม Paint เป็นยังไงนะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า อยู่ข้างบน อยู่ตรงกลาง หรืออยู่สุดท้ายเลยเอ๊ะคุณครูเนตรไม่บอกค่ะแต่ว่าก่อนที่เด็กๆนะคะจะไปถึงไอคอนของโปรแกรม Paint ก็จะต้องลากเส้นผ่านเครื่องมือในโปรแกรม Paint ด้วย เช่น แปรงทาสี ถังสี ยางลบ รูปทรง ปุ่มตัวอักษร เอ๊ะ และจะถึงโปรแกรม Paint ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆลองทำเองได้ไหมคะ ใครทำได้แล้วนะ อย่าลืม ส่งภาพสวยๆ หรือถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Two Kick Life Learn at Home วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไป วันนี้ขอให้มี ความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี